สวัสดีครับสวัสดีพี่ศักดิ์ครับสวัสดี investor ทุกท่านครับ
ครับ
โอเคนะครับ
ก็ขอส่งมอบให้น้องคิดเลยนะครับ
ได้ครับก็อีเวนต์หลักๆสามเรื่องนะที่ที่อยากคุยกันก่อนนะครับก็คือวันศุกร์นะ Kevin Warsh นะครับได้รับเลือกมาเป็นประธานเฟดนะแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยตลาดก็ take ไปทางค่อนข้าง hawk นะแต่ว่าประมาณสักช่วงวันวันวันหยุดที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคุณสแตนลีย์ดักเคนมิลเลอร์นะครับออกมาบอกว่าจริงๆแล้ว Warsh เนี่ยเขาก็ไม่ใช่สาย hawkish ถาวรนะก็คือเขามีการเปลี่ยน stance ได้นะครับตามหน้างานตลาดอาจจะตกใจไปหน่อยนะนะครับแต่ว่าตอนนี้เราก็เห็นผลกระทบที่ที่เกิดขึ้นนะครับว่าพอ Kevin Warsh มาปุ๊บเนี่ยทำให้ตลาดก็มีการ unwind นะครับสินทรัพย์ที่ปรับตัวขึ้นมาในช่วงก่อนหน้าเนี่ยลงมาค่อนข้างแรงนะครับก็ลามมาถึงเช้านี้ด้วยนะครับที่ตลาดหุ้นเอเชียก็ลงแล้วก็ในตัวของ commodity นะครับเรื่องที่สองนะครับก็คือในช่วงวันหยุดที่ผ่านมาเหมือนกันนะเจนเซ่นหวงนี่ก็ออกมาปฏิเสธข่าวที่ Wall Street Journal รายงานนะครับว่าตอนนี้ NVIDIA เนี่ยเริ่มมีการลังเลในการเข้าไปลงทุนกับ OpenAI นะครับแต่ว่าเขาก็ยืนยันนะว่าดีลนี้จะเป็นดีลที่ใหญ่ที่สุดนะครับที่ NVIDIA จะลงทุนนะก็เดี๋ยวก็ต้องมาติดตามมันต่อ นะครับแล้วก็ตัวเลขส่งออกเกาหลีใต้นะออกมาสำหรับเดือนมกราคมเนี่ยก็โต สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ส่งออก semi เนี่ยโตประมาณสัก หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็คือหลักๆก็คือมาจากการขึ้นราคาของพวก memory นะก็ยังไปต่อนะครับ โอเค โอเคทีนี้มาดูดูภาพรวมของ asset class ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็โดยภาพรวมเลยก็ถือว่าผันผวนสูงนะก็หลักๆก็มาจากเรื่องของค่าเงินเยนที่แข็งค่านะครับแล้วก็การประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ที่แบบค่อนข้างระมัดระวังนะแล้วก็ช่วงสุดสัปดาห์จะมีเรื่อง Kevin Warsh เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นภาพรวมเนี่ยก็จะเห็นทองคำนะวีคที่แล้วเนี่ยปรับตัวลงประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะ ปีนี้นะครับเคยขึ้นไปถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตอนนี้ปรับตัวลงมาเหลือบวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นการ unwind ที่เกิดขึ้นในช่วงวันศุกร์ที่แล้วนะครับตลาดหุ้นเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าภาพรวมของ Market Week ที่แล้วเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจก็คือเอ่อ Market ที่มีการขึ้นมาค่อนข้างแรงก็มีการเริ่มโดนแรงขายมาบ้างนะครับ เอ่อตัวที่ยังขึ้นได้ค่อนข้างดีอย่างต่อเนื่องก็จะเป็นเกาหลีใต้นะก็ เอ่อ week ที่แล้วก็ขึ้นไปประมาณสักเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ year to date ขึ้นไป ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าช่วงเช้านี้ก็โดนแรงขายลงมาบ้างแล้วล่ะนะครับ ตัวที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือในฝั่งของ ยู เอส นะครับเราจะเริ่มเห็น small cap เนี่ยเริ่มโดน แรงขายเข้ามาเพิ่มขึ้นนะครับในช่วงนี้แล้วก็มีการ rotation กลับเข้าไปในกลุ่มในในกลุ่มที่เป็น tech ใหญ่มากขึ้นนะครับ เอส แอนด์ พี ก็บวกขึ้นมาได้เล็กน้อยนะ เอส แอนด์ พี week ที่แล้วเนี่ยก็มีการทดสอบ เจ็ดพัน จุดในในในระหว่างสัปดาห์ด้วยนะครับแต่โดยภาพรวมนะสัปดาห์นี้ตลาดเข้ามา ในภาวะ risk off นะครับก็คือหลักๆก็คือการที่ Kevin Warsh ได้รับเลือกเป็นประธานเฟด เนาะ ในตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เองเนี่ย sector ที่ outperform ได้ค่อนข้างดีนะครับจะเป็น communication commute service นะครับประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ หลักๆมาจากมามาจากการปรับตัวขึ้นของหุ้นหุ้น Meta นะครับที่ผลประกอบการออกมาดีกว่าคาดนะครับแล้วอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ Energy นะก็คือตามราคาน้ำมันที่ปรับตัวขึ้นมาในสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็หลักๆก็มาจากเรื่องของอิหร่านที่ที่ที่อเมริกาเนี่ยพร้อมที่จะบุกนะในตอนนี้นะครับ โอเคก็วันนี้ผมอาจจะมีเวลาจำกัดอาจจะไม่อาจจะไม่ได้ลงงบให้นะครับแต่จะเอาภาพรวมมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะก็โดยภาพรวมนะครับสำหรับตัว earning result คิว สี่ เนี่ย ของอเมริกานะครับรายงานออกมาแล้วหนึ่งในสามนะครับก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบหก บริษัท so far นะครับก็มี เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ earning ดีกว่าคาดนะครับซึ่งดีกว่าค่าเฉลี่ยห้าปีกับสิบปีด้วยนะครับโดยห้าปีเนี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะดีกว่าคาดประมาณสัก เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สิบปีอยู่ที่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่รอบนี้ถือว่ากระจายตัวได้ดีกว่าค่าเฉลี่ยนะครับ ขนาดของการเซอร์ไพรส์ที่ที่ดีกว่าคาดเนี่ยอยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ดีกว่าค่าเฉลี่ยเหมือนกันนะครับห้าปีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเซอร์ไพรส์ เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสิบปีเนี่ยจะเซอร์ไพรส์ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแปลว่ารอบนี้ทั้งกว้างแล้วก็ทั้งลึกนะครับก็คือทั้งทั้งดีกว่าคาดแล้วก็กระจายตัวด้วยนะครับ อัตราการเติบโตตอนนี้นะครับอยู่ที่ สิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะหลักๆก็นำมาโดยตัว Industrial นะครับก็จะเป็นในฝั่งของตัว Boeing แล้วก็ จี อี Vernova นะครับที่อาจจะมีรายการพิเศษเข้ามานะครับแล้วก็จะเป็นในฝั่งของหุ้นเทคโนโลยีนะโตขึ้นมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคก็โดยภาพรวมนะครับก็คือพอรายงานออกมาแล้วเนี่ยก็มีการปรับประมาณการขึ้นละนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับจาก เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยจากเดิมที่คาดว่าจะโตหลักเดียวเนี่ยตอนนี้ปรับขึ้นมาเกือบๆโต สิบสองเปอร์เซ็นต์ ละนะครับก็ นำนำมาโดยกลุ่ม tech นะครับที่ปรับขึ้นมาโตเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากเห็นงบของ Apple แล้วก็ Microsoft ที่ออกมาดีนะครับแล้วก็ Commute นะครับก็ปรับขึ้นมาจาก Meta นะครับแล้วก็ Industrial เนี่ยปรับขึ้นมาอันนี้เวอร์มากเพราะว่ามันมีรายการพิเศษนะของตัว จี อี Vernova แล้วก็ Boeing อย่างที่ เล่าไปเมื่อสักครู่นะครับ โอเคมาดูในมุม Guidance หน่อยนะ Guidance ใน quarter หนึ่งนะหรือว่าไตรมาสถัดไปที่เขามองเอาไว้เนี่ยนะครับก็ถือว่า Guidance ออกมาดีมากๆนะครับทั้งหมด ยี่สิบสี่ บริษัทนะครับเป็นบวกมาแล้วเนี่ยสิบเจ็ดนะคิดเป็นสัดส่วนก็คือ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือ Management หน้างานเนี่ยมองว่า ตัว earning เนี่ยน่าจะดีกว่าที่ที่มองไว้นะครับก็คือดีกว่าค่าเฉลี่ย ห้า ปี สิบ ปีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าตอนนี้ earning ใน so far ใน คิว หนึ่ง เนี่ย foresee ไปใน คิว หนึ่ง เนี่ยก็ถือว่าน่าจะออกมาดีนะครับโดยเฉพาะกลุ่ม tech นะครับที่มีเอ่อ earning เชิงบวกนะ guidance เชิงบวกเนี่ย สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เชิงลบแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองแค่สามบริษัทเท่านั้นเองนะครับ โอเคทีนี้เราอยากจะมาเล่าเรื่องของตัว monthly report เรานิดหนึ่งนะว่าว่าเรามีเอ่อเราเรามองเห็นอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับก็โดยภาพรวมเนี่ยเรามองว่า semiconductor cycle เนี่ยน่าจะไปต่อนะครับจากที่เราเคยทำไว้เมื่อ สองถึงสาม เดือนที่แล้วนะครับอันนี้เรามาอัปเดตเพิ่มเติมนะครับก็คือยอดขาย year on year growth เนี่ยตอนนี้ มันทำ new high wave ใน wave ล่าสุดนะครับซึ่งเรามองว่า wave เนี้ย เป็น double cycle นะครับจากที่เราทำเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเอาไว้นะก็ wave wave รอบนี้มาจากการมาของ demand ในฝั่งของ inferencing นะครับแล้วก็แล้วก็ตัว memory นะครับก็พัฒนาการที่สำคัญในรอบนี้นะครับก็คือตัว demand เนี่ยยังแรงต่อนะเเราเห็นงบที่ออกมาล่าสุดของไม่ว่าจะเป็น เอ เอส เอ็ม แอล นะครับ ที เอส เอ็ม ซี Lam Research เค แอล เอ Advantest นะครับทุกคนปรับประมาณการขึ้นหมดเลยแล้วก็ earning ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เยอะด้วยนะครับก็หลักๆก็คือมาจากการที่ demand ในฝั่งนี้มันมันยังมามากกว่าที่เขาคิดไว้เดิมนะครับอีกเรื่องนึงที่พัฒนาการที่ที่ที่มีขึ้นมาก็คือ เอ่อตัว player ที่ผมเคยบอกว่าเปลี่ยนจาก consumer เป็น hyperscaler แล้วก็เป็นเป็น sovereign นะครับล่าสุดเนี่ย hyperscaler เองก็มีการเพิ่ม capex ขึ้นมาเยอะนะครับ Meta เนี่ยเพิ่มจาก เจ็ดสิบถึงแปดสิบ billion นะครับขึ้นมาเป็นประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบ billion ในปี สองสิบหก นะครับแล้วก็ตัว ตัว sovereign หรือว่า government เนี่ยเริ่มเห็นความเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับโดยที่ ยู เค เนี่ยตอนนี้มีการจัดตั้งเงินทุนขึ้นมาห้าร้อยล้านปอนด์นะครับเพื่อเตรียมสนับสนุนบริษัท เอ ไอ นะครับแล้วก็แคนาดาเองเนี่ยมีการเปิดโครงการแล้วนะครับชื่อว่า Large Scale Sovereign เอ ไอ Data Center นะเพื่อยกระดับศักยภาพระยะยาวนะครับของ เอ ไอ ที่ที่ที่เป็น เอ ไอ ในฝั่งของตัวประเทศเขานะครับ ในด้าน supply เองนะครับตึงตัวมากกว่าที่คิดไว้นะครับสองเดือนสามเดือนผ่านมา Memory เนี่ยดูจะตึงยาวกว่าปีสองสิบหกนะบางเจ้าพูดไปถึงปีสองสิบเจ็ดนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีการกระจายนะครับจากเดิมที่เป็นตัว เอช บี เอ็ม แล้วก็ตัว ดี แรม ดี ดี อาร์ ไฟว์ เนี่ยตอนนี้กระจายไป NAND Flash มากขึ้นแล้วนะครับเราจะเห็นพวก หุ้นที่เกี่ยวข้องกับ NAND Flash อย่าง SanDisk เนี่ยก็ขึ้นมาค่อนข้างดีแล้วก็ Guidance ในอนาคตก็ออกมาค่อนข้างดีด้วยนะก็คือมันไม่ได้หยุดอยู่แค่หน่วยความจำแล้วมันไปความจุด้วยนะครับก็คือ storage นะก็ภาพรวมเราก็ยังมอง bullish ต่อนะครับสำหรับเอ่อ wave wave นี้ นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราไปดูหน้านี้เนอะก็จะเห็นว่า Hyperscaler เนี่ยตอนนี้มันก็มีการ ramp ตัว CAPEX เพิ่มขึ้นนะครับเอ่อของเดิมเนี่ยในใน คิว สี่ เนี่ย forecast ไว้เนี่ยก็มีการปรับปรับเพิ่มขึ้นนะนะครับจากเดิมหนึ่งร้อยยี่สิบสอง billion ก็ปรับขึ้นมาอีกประมาณสัก สามจุดห้า นะครับแล้วก็หลักๆเนี่ย อีกห้าไตรมาสถัดจากนี้นะครับก็จะเป็นการปรับขึ้นจาก Meta เป็นหลักเพราะว่าเขารายงานออกมาแล้วนะครับแล้วออกมาให้ guidance CAPEX เนี่ยถือว่าดีกว่ามากกว่าที่ตลาดมองไว้เยอะมากนะครับภาพนี้เราคิดว่าน่าจะเห็นต่อเนื่องนะครับก็คือ Market เนี่ยน่าจะทำ forecast ต่ำไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอทยอยทยอยรายงานออกมาเนี่ย week นี้จะมี Amazon แล้วก็ Google เนี่ยก็น่าจะเห็นภาพเดียวกันนะครับคือมีการ revise ตัว CAPEX ขึ้นต่อเนื่อง นะครับ โอเคส่วนภาพนี้นะครับเป็นเป็นการเช็ค supply chain ล่าสุดของเรานะครับว่าตอนนี้มันไปตึงตรงไหนนะครับระหว่างตัว mid ตัว front แล้วก็ตัว back end นะครับก็อันนี้เดี๋ยวผมอาจจะเล่าลง detail อีกทีนึง ในรายการ Global Satellite แล้วกันนะครับเพราะว่าเวลาตอนนี้น่าจะจำกัดมากๆแล้ว นะครับ โอเคเอ่อแล้วก็ตัวส่งออกเกาหลีใต้นะล่าสุดออกมานะครับตัว semi เนี่ยโตขึ้นมาประมาณ หนึ่งร้อยสามเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อในในเดือนหนึ่งเนี่ยโตมาขนาดนี้แปลว่าใน quarter หนึ่งอะฮะการขึ้นราคาของ Memory เนี่ย คิดว่าน่าจะแรงกว่าใน คิว สี่ นะครับก็เราเห็นแล้วเดือนหนึ่งเนี่ยก็ spike ขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็ ตัว Memory เองนะวันนี้ตัวหุ้นหุ้นเกาหลีใต้เนี่ยมันย่อลงมาประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ เรามองเป็นจังหวะซื้อที่ดีนะนะครับเพราะตอนนี้ต้องบอกว่ากลุ่ม Memory เนี่ยแม้จะปรับตัวขึ้นมาเยอะแล้วก็ตามนะครับแต่ว่าเรายังคงมุมมองเชิงบวกอยู่นะครับ เอ่อด้วยความที่ว่าตอนนี้มันกระจายสินค้าไปเยอะนะคือตัว High Margin เนี่ย ก็มี demand ที่ค่อนข้างเยอะนะครับจาก Hyperscaler ส่วนตัว Low Margin เองหรือว่าสินค้าเก่าอะครับ ตัว demand ไม่ได้เยอะมากแต่ด้วยความที่ว่ากำลังการผลิตเนี่ยมันเท่าเดิมเขาต้อง gearing ไปผลิตสินค้า High Margin มากขึ้น ทำให้สินค้า Low Margin เนี่ยของมันขาดนะครับก็คือพวกชิปที่ใช้ในมือถือหน่วยความจำที่ใช้ในสมาร์ทโฟนกับพวกแล็ปท็อปเนี่ยของมันน้อยทำให้ราคามันขึ้นมันเลยโตขึ้นมาทั้งคู่นะครับซึ่งเรามองว่าตอนนี้ จากที่เราประเมินไว้นะ สองถึงสาม เดือนที่แล้วเนี่ย มีโอกาสมากที่ supply เนี่ยจะตึงตัวไกลกว่าปี สองสิบหก ไปจนไปจนถึงปี สองสิบเจ็ด นะครับเพราะว่าเราเห็นงบที่ออกมาล่าสุดเนี่ย ในสาม player หลักของกลุ่ม Memory เนี่ยยังมีการคุม CAPEX ค่อนข้างต่ำอยู่นะครับคือไม่ได้มีการเพิ่ม CAPEX เยอะเหมือนในอดีตนะครับตอนนี้เขาค่อนข้างคุมเพราะฉะนั้นเนี่ย production เนี่ยมันจะไม่มันจะไม่เร็วมากนะครับมันจะมันจะตึงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะเพราะว่าเขารักษาวินัยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้มันมีเรื่องของ NAND Flash เข้ามานะครับเอาไว้เก็บตัวตัว เค วี Cache ซึ่งตอนนี้ storage มันมีความต้องการสูงขึ้นเยอะก็กลายกลายเป็นว่ามันเป็นการกระจาย segment เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เอ่ออีกเรื่องนึงนะครับคือ แม้แม้กลุ่มพวกนี้จะปรับตัวขึ้นมาเยอะนะแต่เชื่อหรือไม่ พี อี ของตัว Micron นะครับยังอยู่ สิบเอ็ด เท่า ตัว เอส เค Hynix เนี่ย พี อี แค่ หก เท่านะครับแล้วก็ Samsung เนี่ย พี อี แค่ แปด เท่าเท่านั้นเองนะครับคือต้องบอกว่าตลาดเนี่ยยัง pricing บน base ของ commodity อยู่นะครับแต่เรามองว่า phase ของการเติบโตเขาก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับคือเขามีสินค้าที่เป็น infrastructure หรือเป็นสินค้าที่มันขายได้เรื่อยๆเนี่ยมากขึ้นก็คือ high bandwidth memory นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าตัว พี อี เนี่ยน่าจะมีการ re-rating ขึ้นไปได้ต่อจากนี้นะครับแล้วถ้าเกิดเรามาดู revenue growth นะเป็น year on year นะครับของสาม player เนี่ยมัน soft ลงมาต่อเนื่องแล้วเพิ่ง ramp กลับมาเป็นอัตราการเติบโต year on year ที่เร่งตัวขึ้นเนี่ยเพิ่งสองเพิ่งเป็นไตรมาสที่สองเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเทรนด์เนี้ยมันจะ likely go on ไปเนี่ยก็อย่างน้อยก็คือ จนถึงครึ่งปีนี้ นะครับเป็นแบบระยะสั้นที่มองเห็นได้นะเราอาจจะ ramp ต่อก็ได้ถ้าเกิด demand มัน ราคาขายมันขึ้นเยอะกว่านี้นะครับแต่เราแต่เราสังเกตเห็นว่า cycle มันไม่เหมือนเดิมนะ cycle เดิมเนี่ยมันขึ้นแล้วมันก็จะกลับลงไปลบ นะครับมันขึ้นแล้วจะกลับลงไปลบแต่รอบนี้มันขึ้นแล้วก็ soft ลงไปแล้วก็กลับมาบวกได้เลย นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นเราคิดว่าน่าจะมีการ re-rate พี อี ขึ้นได้จะเป็น double up cycle นะครับแล้วถ้าเกิดเราไปเช็คในฝั่งของตัวราคา Memory ที่ที่ที่หาได้ล่าสุดนะ เอ่อตัวเซิร์ฟเวอร์ ดี ดี อาร์ ไฟว์ ที่ใช้ในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยอันนี้สิ้นสุดเดือน December นะครับโตขึ้นมา ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับตัว ดี ดี อาร์ โฟร์ นะ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ ที่ใช้ในพวกสมาร์ทโฟนตัว Tier สอง Tier สามเนี่ย โตขึ้นมาเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดี ดี อาร์ ไฟว์ แปด จี แปด กิกะไบต์ นะครับอันนี้ใช้ในพวกแล็ปท็อปนะเดือนล่าสุดก็คือ January เนี่ยโตขึ้นมา เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตัว NAND Flash หนึ่ง ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์เนี่ยโตมา ห้าร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นก็คือราคา Memory เนี่ยก็ยังขึ้นต่อนะครับแล้วก็ขึ้นค่อนข้างแรงด้วยนะครับก็ภาพรวมก็เลยคิดว่าใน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 ช่วงตลาดจังหวะแบบนี้นะครับคงเป็นลักษณะ buy on dip เป็นหลักนะเพราะว่าอย่างที่เคยบอกไปนะครับตลาดตอนนี้มันอาจจะมีความกังวลเรื่องของ macro concern นะซึ่งก่อนหน้านี้ที่ผมให้ระมัดระวังก็คือระมัดระวังเรื่องของการเพิ่ม position หรือว่าการถือ position ที่เยอะในหุ้นขนาดเล็กนะครับโดยเฉพาะหุ้นที่ขึ้นมาโดยที่ earning ยังยังยังไม่ได้ตามขึ้นมามากแล้วก็ hype ขึ้นมาจากเรื่องของ commodity นะผมแนะนำให้ระวังนะครับแล้วก็ให้ weight ในฝั่งของ large cap เอาไว้เพราะว่า large cap เนี่ย เรามองสวนนะเอ่อ mass อาจจะมองว่าในฝั่งของ Mag เซเว่น พี อี แพงนะเรามองต่างนะครับเราไม่เห็นด้วย เพราะตอนนี้ พี อี ในฝั่งของ Mag เซเว่นเนี่ยแต่ละตัวนะถือว่าลงมาถูกมากนะ เอ่อถ้าเกิดเรามาดูหน้านี้นะครับในฝั่ง Mag เซเว่นนะเนี่ย พี อี อยู่ที่ประมาณสักต่ำสามสิบเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็เทรดอยู่ที่ลบหนึ่ง เอส ดี ไปสามตัวนะก็คือ Microsoft เนี่ยลบ หนึ่งจุดหก นะครับ Nvidia ลบ หนึ่งจุดสาม แล้วก็ Amazon เนี่ยลบ ศูนย์จุดสี่ นะครับเรามองว่ากลุ่มอื่นเนี่ย the rest เนี่ย เป็นกลุ่มที่ valuation สูงมากกว่านะครับถ้าเกิดเรามาดูนะ healthcare นะครับเกินหนึ่ง เอส ดี นะ industrial เกือบสอง เอส ดี แล้วนะครับ material หนึ่ง เอส ดี staple เกือบสอง เอส ดี ในขณะที่ tech เนี่ยตอนนี้ลงมาต่ำกว่า mean ละนะครับอยู่ที่ประมาณสักลบ ศูนย์จุดสาม ลบ ศูนย์จุดสี่ เอส ดี นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราเรามองว่าตอนนี้ ตลาดเนี่ยเริ่มมีความ realistic มากขึ้นนะครับแล้วก็มีการ unwind พวก small cap มาเข้า large cap มากขึ้น หลังจากที่เยนแข็งค่าหลังจากที่ Kevin Warsh เข้ามานะก็คือจะเป็นการเตือนสติตลาดนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปใน key call to action ในรอบนี้นะครับก็คือ ตลาดย่อลงมาเรายังมองบวกอยู่เพราะ earning เนี่ยออกมาไม่ได้มีประเด็นอะไรแล้วก็ bullish มากขึ้นด้วยนะ valuation ก็ยังไม่ได้สูงมากสำหรับตัว tech นะครับก็ยังเป็นการทยอยเก็บ core port อยู่นะครับสำหรับ เค เค พี จี เอ็น พี นะครับใครที่กลัวหุ้นนะแล้วอยากเพิ่มเพิ่ม fixed income นะครับก็เป็น เค จี ดี Bond Unhedged นะครับตอนนี้บาทเริ่มกลับมาอ่อนมากขึ้นละนะครับแล้วก็ yield ก็สูงขึ้นด้วยนะครับ ตัว Satellite นะ Tech ยู เอส เรามองว่าเติมได้นะครับมันยังไม่ได้เล่นมากตอนนี้นะคือ semi มันยังมันมันมันพาขึ้นอยู่แต่ซอฟต์แวร์เนี่ยมันมันกดลงนะแต่ภาพรวมมันยังยังนิ่งๆอยู่ นะครับแล้วตัวที่จะนำขึ้นก็น่าจะเป็น Nvidia นะซึ่งยังไม่เล่นนะครับญี่ปุ่นนะย่อลงมาในช่วงนี้เรามองว่าซื้อได้เพราะว่าโพลล่าสุดของอาซาฮีโพเนี่ยออกมาบอกว่า ตัวการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในวันศุกร์นี้ในวันในวันอาทิตย์นี้นะครับทาคาอิจิเนี่ยมีโอกาสชนะแบบแลนสไลด์เลยนะครับสามร้อยเสียงจากทั้งหมดสี่ร้อยหกสิบห้าเสียงนะครับก็ถ้าเกิดถ้าเกิดกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจะเป็นการกระตุ้นกระแสทาคาอิจิเทรดรอบสองขึ้นมานะครับ เกาหลีใต้นะวันนี้ย่อลงมาประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เรามองซื้อได้นะครับอินเดียนะครับอินเดียก็ยังมองว่าเป็นจังหวะที่อาจจะซื้อได้แต่ถ้าเกิดใครมีอยู่ก็เป็น wait and see ก็ได้หรือถ้าเกิดมีอยู่แต่ weight ยังไม่ได้เยอะนะครับก็เป็นลักษณะของการซื้อเพิ่มได้นะครับงบประมาณที่ออกมาเมื่อวานนี้นะครับเน้นไปที่การเติบโตในระยะยาวในพวกของกลุ่ม infra นะครับแล้วก็กลุ่มพวก Semiconductor Data Center นะครับแต่ว่าตลาดเนี่ยอาจจะไม่ชอบนิดนึง กับการที่เขาเนี่ยมาขึ้นภาษีนะครับพวกเกี่ยวข้องกับ option แล้วก็ future นะครับอาจจะทำให้ transaction หรือว่าสภาพคล่องมันลดลงแล้วก็ไม่ได้มีมาตรการที่เกี่ยวข้องกับการดึงเม็ดเงิน fund flow เข้ามานะก็อาจจะเป็น ปัจจัยลบระยะสั้นนะแต่มองมองระยะยาวเนี่ยเรามองว่าเขาถือว่างบเนี่ยเขาลง CAPEX ไปในกลุ่มที่เน้นเติบโตระยะยาว นะครับ Trading นะ Dow China Tech หรือว่าหรือว่า Tech จีนนะย่อมาวันนี้เราก็ยังมองว่ายังซื้อได้อยู่นะครับยังอยู่ในกรอบอยู่ นะครับ โอเคปิดท้ายนะครับ event week นี้นะครับก็ค่อนข้างแน่นเหมือนเดิมนะ week นี้หลักๆ macro นะครับก็จะเป็นเรื่องของการประชุม อี ซี บี แล้วก็การประชุม อาร์ บี ไอ นะครับแล้วก็จะมีตัวเลขการรายงานการจ้างงานของสหรัฐนะ Non Farm แล้วก็ Unemployment Rate นะครับ แล้วก็ที่กลับเข้ามานะจะมีในเรื่องของการให้ให้ความเห็นของกรรมการเฟดนะครับแล้วก็ key สำคัญของ week นี้ก็ยังอยู่ที่ earning นะครับวันนี้นะครับช่วงเช้ามืดพรุ่งนี้จะมี Palantir นะครับมี Teradyne แล้วก็จะมีพวกแบงก์ญี่ปุ่นอย่าง Mizuho แล้วก็ Hanmi Semiconductor นะครับจะเป็นคนทำเครื่อง Hybrid Bonding ของของเกาหลีใต้นะครับพรุ่งนี้จะมี Eaton มีหุ้น healthcare อย่าง Merck Pfizer นะครับมี Mitsui มี Ibiden เอ่อ Nintendo นะครับแล้วก็ Pepsi นะช่วงข้ามคืนนะครับจะมีจะมี เอ เอ็ม ดี Amgen เอฟ เอ็น ไอ ซี นะครับ Lumentum แล้วก็ Chipotle วันพุธนะครับจะมี Eli Lilly Novo Nordisk AbbVie Uber นะครับแล้วก็ตัว ยู บี เอส แล้วก็แบงก์สเปนนะ Banco Santander นะครับแล้วก็จะมี Sumitomo Corp Marubeni นะซึ่งเป็นตัวโซโกโซชะของญี่ปุ่นนะครับแล้วก็จะมี Panasonic เอ็ม ยู เอฟ จี นะครับแล้วก็ Mitsubishi Heavy แล้วก็ Hanwha Ocean ซึ่งเป็นหุ้น Defense นะครับ ข้ามคืนนะครับจะมี Alphabet นะมี Arm Holding มี Qualcomm มี Coherent นะครับแล้วก็มี Fluence Energy นะครับวันพฤหัสจะมี Philip Morris เอ่อ Estee Lauder นะครับ บี เอ็น พี Paribas เอ่อแล้วก็ เอส เอ เอ บี ก็คือเป็นหุ้น Defense ของสวีเดนนะครับแล้วก็ Sony เอ่อโซโกโซชะก็จะมี Mitsubishi Corp นะครับข้ามคืนจะมีเอ่อ Amazon นะ Iron Roblox Bloom Energy นะครับ Ajinomoto นะแล้วก็เอ่อ เอ เอส อี Technology Ajinomoto เนี่ยสำคัญนะครับเขาเขาทำในส่วนของตัวตัวที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการผลิตเซมิคอนดักเตอร์ด้วยนะอันนี้ชิ้นส่วนสำคัญมากนะฮะถ้าจำไม่ผิดจะเป็น เอ บี เอฟ something เนี่ยนะฮะ แล้วก็วันศุกร์นะครับจะมี Itochu Wistan นะครับ Socgen เอ่อ Sushiro นะครับแล้วก็ เอฟ พี ที ของเวียดนามแล้วก็ปิดท้ายด้วย Tokyo Electron Toyota Motor นะครับแล้วก็ Under Armour แล้วก็ Philip Morris นะก็ยังเป็นสัปดาห์ที่อัดแน่นอยู่นะครับสำหรับตัว earning result นะก็เดี๋ยวต้องมาติดตามกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะด้วยด้วยด้วยความที่ว่าเวลาจำกัดนะหุ้นรายตัวที่ผมเตรียมมาประมาณสักสิบตัวเนี่ยเอ่อไม่ทันนะครับเดี๋ยวจะขอรวบไปเป็น Global Satellite แทนละกันซึ่งจะ on air วันอาทิตย์ นะครับ